เฮ้ยเด็กสเตอร์มานี่เร็วมาดูนี่เร็ว นี่ไงก็คนพวกนั้นไงที่อยู่ข้างหน้าน่ะ
เกอร์โยก
ก็เปล่าก็ไม่มีอะไรมากหรอกคอยดูคนที่อยู่ข้างหน้าไว้นะเดี๋ยวฉันจะทำให้พวกเขาหายไปให้หมดเลยชอบเข้าไปกลางวงนายมันชายชาตรีจัดขอให้มาเหอะต่อเลือดให้เลยล้านหนึ่งอึดแค่นั้นแต่สุดท้ายเขาก็วิ่งกลับยับเลยดิยับเลยดิยับเลยดิยับเรามีของสามชิ้นนายก็หยุดพูดมากเขารู้กันทั้งโมบายว่าเจอขอและพูดยากเราจะปั่นพวกนายให้ยับเลยดิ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 
อ้าว ตายก็ได้ พี่มาแล้วน้อง ตีไปเดี๋ยวพี่ตีเอง แรงไปเพื่อน โอ้โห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 
ยับเลยดิ ฮาดานี่แหละมายากลเด็กสเตอร์เท่ไหมอ่ะอ้าวเด็กสเตอร์ยังไม่หยุดยิงอีกเหรอนายนี่มันโคตรเติร์กเลยเพื่อน
มาแล้วครับผม อยู่การเล่นแวนปรับใหม่นะ วิ่งเร็วขึ้นครับผมจาก ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นหกหรือเปล่านะจำไม่ได้แต่มันบัฟความเร็วเคลื่อนที่ บัฟน้อยแต่บัฟนะครับผมตัวนี้ บัฟอยู่นะก็โอเค
Better, faster, and definitely stronger.
อยู่ไหนวะ โอ้โหแม่นไปแล้วไปทางแม่นซะแล้วไง โอ้โหอันนี้ก็แม่นจังเลย ไม่เล่นด้วยแหละแม่งแม่นเกิน แต่สู้เรา first blood ไปแล้วโอ้โหโคตรโหดโคตรอันตราย โคตรแซ่บ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Enemy double kill. Enemy triple kill.
อ๋อได้อยู่สวย
Double kill.
I was promised a railgun.
นี่ก็แม่นไปไอ้น้องมึงแม่นไปเพื่อน อันนี้ตัวเองกูไม่เล่นนะไม่เล่นนะตัวนี้
An enemy has been defeated.
อุ้ยบินมาจากไหนอะ
Enemy onslaught. An enemy has been defeated. Double kill.
อุ้ยเอื้อ
Bloodbath.
หัวแบะ
Enemy double kill.
ดีกว่า ไปผมก็ตายดิ
Ugh, that stains.
เดี๋ยวกูสวนนะเดี๋ยวกูสวนนะ ไอ้ชาย
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
พี่มาแล้วน้อง ตีไปเดี๋ยวพี่ตีเอง
An enemy has been defeated.
สวยจัด
An enemy has been defeated.
แต่ว่าป่าเขาอยู่ไหนวะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
อ๋อขาเขาอยู่กลางครับ ไหวชิว
รวมตัว
ตีป้อมดีกว่า
I was promised a railgun.
An enemy has been defeated.
เออ
ถูกส่งออกไป
ส่วนตอนนี้ผมแหลกมาก
I was promised a railgun.
ขอโทษที่ถ้ามีเสียงอะไรเข้านะ คือตอนนี้ผมเป็นหวัดนะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วย จริงๆ
I see
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Shut down.
สวยครับผม ได้ ได้ มาก็ดีมากแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้บนแต่เสียล่าง คุ้มไหมไม่รู้
ถอยก่อน
แต่ตอนนี้ได้กลาง
Van Helsing in the
Your tower has been destroyed.
น่าจะได้นะ เอนซอย เอนซอย เอนซอยครับ
Your team has destroyed a tower.
เอนซอยฮาฟู
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตายก็ได้ครับ ผมตายให้ก็ได้
Kill.
เอ๊บ
You have been defeated.
ไป เกือบ เกือบโดน เกือบโดน
กำลังไป
โอ้โห เงินเรา เงินเราตามทันแล้วนะ ใกล้ถึงเพลแล้ว
รวมตัว
Ugh, that stain is never gonna come out.
อันติแล้ว ลั่นอันติไปเลย เชียวเชียว
An enemy has been defeated.
โดนไปดิน้อง อึ๊บ อืม อื้อหือ แต่ละตัว ซีซีให้มันแน่นจริงๆ
กำลังไป
An enemy has been defeated.
อยากเล่นจริงๆเลยเชียว โอ้โห เกือบตาย
I was promised a railgun.
ไปแล้วยู
ถอย
โอ้โห วิ่งเร็วขึ้นจริงๆนะ ว่าตัวมันแรง มันเก่งขึ้นน่ะ
That stain is never gonna come out.
มันก็น่าจะโหดขึ้นนะครับผม ก็ประมาณนั้น บัฟน้อยแต่บัฟนะครับ อย่างน้อยมันก็บัฟอะ ตัวฟรีก็ต้องโหดนิดนึงนะ ตัวฟรี ตัวฟรีตัวนี้ไม่อ่อน ไม่อ่อนไม่กาก แต่โหดเลยแหละ
Van Helsing in the twenty-second century.
โจมตี Dark Slayer
กินซอยครับ ถ้าโดนล้านนี่คือโคตรฮา
Your team has destroyed a tower.
โอ้ว้าว จุกจุก ไม่เล่นละ แรงเกิน แม่งแรงเกิน ไม่ไม่ไม่เล่นด้วยละ ไม่เล่นด้วยละ งอน แรงไปเพื่อน โอ้โห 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 อะไรวะเนี่ย
You have defeated an enemy.
อะไรวะ โอ้โคตรโคตรโหด
An enemy has been defeated. Triple kill.
ไปละ ไม่เล่น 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 ไอ้เหี้ย ก้อนหิน เดี๋ยวก้อนหินมันเล่นผม
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตัวเรามันต้นเกมนะ ก็ต้องเล่นต้นเกมให้โหดหน่อย เดี๋ยวเล่นไม่ได้มันลำบาก ลำบากตัวเองเนี่ยแหละ โอ้โห เงินเราเยอะแล้วนะตอนนี้
กำลังไป
แต่เราเดินคนเดียวไม่ได้นะ
รวมตัว กำลังไป รวมตัว โจมตี
อะไรเมื่อกี้แป๊บๆ โอ้โห โดนเต็มเต็ม เต็มหัว โอ้ไม่ แล้วคือมันแหลกมาก เมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นว่ามันแหลกมาก เพนตายคือผมโหด แค่นั้นครับ ไม่มีเพนคือผมเล่นเล่นสบายมากเกมเนี้ย แต่เพนมาเมื่อไหร่ เมื่อกี้ผมไม่เห็นเพนเลยนะ มันแหลกแบบ อื้อหือ แหลกโคตรตรงจังหวะ
รวมตัว
น่าจะเล่นได้นะ เพนอยู่บน
ถอย
An ally has been defeated.
สวยละ
ฝากดูแลป้อมด้วย
อืมเอาดาร์กดีกว่า
โจมตี
น่าจะเสียป้อมอยู่แล้ว ไปก็ไม่น่าจะทัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตาย
Your tower has been destroyed.
อ้าวแบบนี้ งงๆเลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
อ้าไม่น่าทันเมื่อกี้ถ้าตันได้นี่คือตายนะเมื่อกี้
Ugh, that stain is never gonna come out.
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Shut down. An enemy has been defeated.
สวยครับ
Your team has destroyed a tower.
I see dead demons.
ก่อนที่จะเล่นยากไปกว่านี้
Your team has destroyed a tower.
รีบเอาป้อมครับผมเอามังกรดีกว่า
ศัตรูกำลังไป Abyssal Dragon
มังกรหน่อยไหมเพื่อน
That stain is never gonna come out.
เพื่อไม่ได้
โจมตี Abyssal Dragon
Your team has destroyed a tower.
แย่ละ
รวมตัว ถอย
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ถอย
ชีสสวยมาก
An enemy has been defeated.
ดูเลื่อนหน่อยแล้วกัน
Double kill.
โอ้โห my god
Triple kill.
เพื่อนเรามันตึงจัด
An ally has been defeated.
Ugh, that stain is never gonna
โอ้จบได้แล้วเนี่ย
One kill.
โอ้ my god
โจมตี ฉันจะไปเลนกลาง
โอ้โหมึงเล่นซุปยังไงให้ควานคิววะเพื่อนบอกผมหน่อยโหดไปอยู่ตายเกิดไม่ได้จะช่วยอะไรเราได้นะเกมนี้อย่างที่มีคนพูดไว้ครับผมชีวิตที่สองสั้นเสมอแต่มันสั้นเกินบางที
Ugh, that stain is never gonna come out.
อื้อหือ Enjoy Enjoy
Ultimate. Dominating. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เหลืออะไรวะสองตัว
An ally has been defeated.
My God แรงไป
ถอย ถอย Dark Slayer ยังไม่เกิด โจมตี Dark Slayer
Has appeared.
รวมตัว
Prepare for the final battle.
ไม่น่าโดนล้าได้นะ โอ้โห มันออกของอะไรวะ ออก damage นะเนี่ย
Ugh, that stain is never gonna come out.
โอ้ my god
โอ้ยเด็กเว้น
อ้าอะไรวะ โอ้โห
ถอย
โดนลัดงงๆ ดีนะไม่ใช่ก๊อตเปิดตัวได้อะ ไม่งั้นมีลำบากนะ โอ้โหโดนโดนลัดเฉย โดนลัดเล่นดื้ออะ เฮ้ยแปลก
Better, faster,
ๆเดี๋ยวออกตายเกิดนะ
definitely stronger.
ตายเกิดแล้วก็ออกทอย เอ้ย
รวมตัว
เกมมันเล่นไม่ได้แล้วนะตอนนี้ แต่ตัวมันไม่ได้กาก late game นะ แต่แค่ทีมเรา
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
เล่นดีมาก แต่ผมมันเริ่มเล่นไม่ได้จริง ไม่มี damage damage ผมไปไม่ถึงเลยเลย
An enemy has been defeated.
อุ้ย
An ally has
อุ้ยมันแรงมาก
Shut down.
ถอย รวมตัว
Enemy double kill.
สวยครับผม น่าจะได้หมดอยู่ดิ
Double kill.
buff อะไรไม่ช่วยคุณนะครับผม ทีมผมไม่เถื่อน ทีมผมไม่เถื่อน เอาแล้วไง โอ้โห สู้สู้โหดมากเกมนี้ อุ๊ย เกือบตาย กลางแตกเหรอวะ damage เริ่มไม่ไหวแล้วนะ ต้องรีบจบนะครับแบบนี้ มันจะลำบาก อือหือ
ถอยระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่มีคนเคลียร์แถบด้วยนะ มันแบบเก็บแท็กไว้ ไม่มีคนเคลียร์ แต่ทีมผมไม่ตึงจัด แต่ปัญหาคือ ผมชอบวิ่งขึ้นหน้า วิ่งขึ้นหน้าแบบขึ้นหน้า รอตันไหม เข้ามาคือโดนตัน จบดีกว่า โคตรแรง สวยครับผม ชนะนะ ไปดูกันว่าเราได้ที่เท่าไหร่ ได้ที่สอง ซุป เอ็ม วี พี แล้วเนี่ย คือแบบซุปมันแรงมาก ซุปเล่นดีนะเกมนี้ ดู damage โอ้โห ซุปยี่สิบแปดเปอร์ มันทำได้ไงวะ แรงมาก โอ้โห สิบเอ็ดจุดหกกับ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นิดเดียวครับ แต่อะไรเราเยอะกว่านะ แต่ต้นเกมเราเล่นยากจริงครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับทางด้านของ Valhein ครับผมใน patch ใหม่ ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการ buff มาของทางด้านของ Valhein หรือแวนของเรานั่นเองนะ ก็มีการ buff แค่นิดเดียวครับผมก็น่าจะเป็นเรื่องของความเร็วนะที่เร็วขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่รู้ว่าเยอะไปนะ แต่สำหรับผมคือโหดอยู่นะ คือแบบมันมันวิ่งจูดวิ่งจูดเลยอะคือขนาดแวน patch ที่แล้วมันยังโหดมากเลย อันนี้คือปรับมานิดเดียวก็โหดแล้วนะ คือแบบตัวละครมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเล่นใน fight โคตรโหดเลย แบบ แบบสุดๆอะเก่งมาก patch นี้ patch นี้เนี่ยเอลสูน่าจะแปลกๆว่ะ เอลสูผมเล่นไม่ได้จริงๆนะเกมนี้ patch นี้มันเล่นยากขึ้นอยู่นะเอลสูก็ประมาณนี้นะสำหรับ Valhein นั้นใน patch นี้ก็ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมดูคลิปต่อไปของผมด้วยนะ วันนี้ก็ต้อง bye จ้าจ้า bye ครับผม ไปละจ้าเจอกัน ไปละ ไปละครับ